เช้ามามื้อนี้แสนบาร์เบอร์ก็เปิดร้านตัดผมอยู่หลังโถส้วมคือเก่า สิบอกเด้อ ถึงโลเคชั่นแบบนี้ แต่ว่าลูกค้าเข้าบ่ขาดสายเด้อเด้อค่ะ มื้อนี้ฉันก็ไปได้น้ำหอมมาใหม่ ก็สั่งมาในเพจในเฟซนั่นล่ะ แต่ว่าก็สั่งมาหลายกลิ่น ทุกคนในบ้านก็เลยพากันลองฉีดเด้บัดนี้ กลิ่นที่แม่ย่าฉีดนั่นก็หอมบักคัก ฉันซื้อมาขวดละ 199 มันสิหอมแบบผู้ดีผู้ดี หอมแบบละมุนน่ะหญิง กลิ่นมันก็สิชื่อว่ากลิ่น Aris White Tea ฉันเว้าถูกบ่วะ ส่วนกลิ่นที่ก้อนแก้วก้อนคำใส่ก็สิเป็นกลิ่น CK1 เหมาะสำหรับผู้ชายหล่อๆ มีเสน่ห์อย่างเขา <laughs> ส่วนกลิ่นที่พ่อปู่ฉันเลือกฉีดก็คือกลิ่น Playboy ก็เหมาะสำหรับคนแบดบอยแบดบอยอย่างพ่อปู่ฉันเบย ส่วนกลิ่นของหลานสาวก้อนแก้วก้อนคำผู้เสื้อสีดำหว่างหั้นใส่ก็ชื่อกลิ่น Baby Mine เหมาะกับนางอะล่ะ เพราะว่านางเป็นเด็กน้อยอยู่ ส่วนกลิ่นที่ฉันฉีดก็คือกลิ่นเกรด ก็จะเป็นกลิ่นหอมแรกเวลาที่เรากัดหมากแอปเปิล มันก็เหมาะกับคนสวยๆ อย่างเรา ถึงแม้ว่าหน้าตาเราจะเหมือนหมากผีผวนก็ตาม <laughs> น้ำหอมมื้อนี้ก็สิได้แจกจ่ายไทเฮือน เป็นหยังวะติ ฉันสั่งมาโรงบาล มันก็เลยเหมาะเจาะกับที่ฉันเมือบ้านพอดี ฉันก็สั่งมาบักหลายกลิ่นเลยเด้ แต่ว่าหลักๆ ที่ฉันใส่ก็กลิ่นที่ฉันไล่มานั่นล่ะ ใจจริงนะหญิง ฉันก็อยากใส่น้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆ อยู่ แต่ว่าติดที่เงินในกระเป๋านี่แหละมันบ่เอื้ออำนวย เฮาก็เลยได้ใส่น้ำหอมซีซี แต่มันก็หอมคือกันเด้ล่ะ แล้วอีกอย่างมันก็บ่หอมฉุนแหม มันสิเป็นหอมอ่อนๆ ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำน่ะสิฉีดตั้งแต่เช้าก่อนสิไปเฮ็ดงาน จนว่าตกฮอดยามมื้อแลงอะ กลิ่นมันยังอยู่อยู่แหม ขนาดฉันย่างกายก็มีแต่คนถามเด้ว่าใส่น้ำหอมกลิ่นหยัง ฉันก็เลยบอกว่าใส่มันไปทุกกลิ่น <laughs> แต่ว่าก้อนแก้วก้อนคำนางก็สิใส่อยู่กลิ่นเดียวก็คือกลิ่นเชฟแบล็ค เช้ามื้อนี้เฮาก็สิตื่นมาใส่บาตรคือเก่า มื้อนี้เฮาก็มีภารกิจไปงานขึ้นบ้านใหม่อยู่อุดร ก็เลยส่งพากันแต่งโตแต่งหยังนั่นล่ะ หญิง แต่เธอเบิ่งอีน้อยๆ ใส่ชุดสีชมพูนั่นดู เธอว่ามันค้ำมันคูนบ่ มันนั่งง่อยเทิงโต๊ะเจินเทินใส่บาตร เบิ่งแม่ดูพอดี นั่งง่อยอยู่พื้นจ้า นี่ล่ะอนาคตลูกเทวดาใหญ่ <laughs> สำหรับร้านน้ำหอมร้านนี้ที่ฉันซื้อเด้อ ร้านเขาก็อยู่ชลบุรี อันนี้ก็คือเฟซกับเพจที่ฉันกดสั่งอยู่ประจำ แต่ว่าอยู่แถวๆ โตเมืองระยองน่ะ เขาเจ้าก็มีวางขายอยู่ร้านวัน แล้วก็แถวๆ ปลวกแดงหม่องฉันอยู่น่ะ เขาเจ้าก็ขายอยู่ร้านพรชัย แต่ว่าขี้คร้านขี่รถไปซื้อไง <laughs> ใส่โทรศัพท์จิ้มๆ สั่งๆ ให้เขามาส่งฮอดหม่องมันก็ง่ายกว่ากันเนาะ ฉันก็ว่าราคามันบ่แพงเด้ มันจับต้องได้แหมน้ำหอมร้านนี้ อีกอย่างแม่ค้าเขาก็ตอบแชทไว มีน้ำหอมให้พวกเธอเลือกจะว่าบอก 80 กลิ่นพุ้น บ่ ฉันตั๋ว <laughs> ประมาณ 20 กว่ากลิ่นนี่ล่ะ โอ้ 20 กว่ากลิ่นก็หลากหลายแล้วเด้ อันที่เป็นหลอดน้อยๆ ที่ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำฉีดนั่นนะก็แค่หลอดละ 39 บาท แต่ว่าอันขวดที่แม่ย่าฉีดนั่นนะก็ขวดละ 199 เองเด้ มันก็สิเป็นกลิ่นพิเศษของทางร้าน ก็มีอยู่สองแบบนั่นล่ะ แต่ก็หอมทั้งสองอันเลย เอาจริงๆ นะ เห็นว่าเขาเจ้าเป็นน้ำหอมแบบซีซีจังซี่นะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ใส่แบบเกรดพรีเมียมเลยเด้หญิง สิว่าบ่ดีจังใด เธอเบิ่งบักก้อนแก้วก้อนคำเด้อ มันเฮ็ดงานอยู่กับเครื่องจักร มุดเครื่องเบิดมื้อ เทิงซ่อมเครื่อง เทิงเหงื่อแตก เทิงถืกน้ำมัน แต่ว่าพอตะฮอดยามมื้อแลงมากลิ่นน้ำหอมก็ยังติดโตอยู่แหม เพื่อผู้ใดสิสนใจน้ำหอมราคาดีๆ ถูกๆ ที่จับต้องได้หลักร้อย ฉันก็สิถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์เด้อ โอ้ย ละเบิ่งท่านั่งรอใส่บาตรพระของอีน้อยๆ นี่ดูสู จะแม่นเป็นกุลสตรีซะ แล้วเดี๋ยวฉันสิ insert ภาพโปรไฟล์เฟซบุ๊กของเจ้าของร้านไว้ให้ ผู้ใดสนใจก็ inbox เข้าไปหาแม่ค้าโลด เขาเจ้าก็จัดส่งทั่วประเทศ ก็มีทั้งแบบเป็นชนิดเติมพร้อม จั่งใดก็สอบถามเพิ่นได้ นี่แหละหญิง ของใช้ของสอย หรือว่าอิหยังที่อยู่ในชีวิตประจำวันของฉัน ถ้าร้านใดหรือว่าหม่องใดที่ฉันจำได้ ฉันก็มาบอกต่อ แต่ว่าถ้าเป็นแนวใดที่ฉันจำร้านหรือจำเพจบ่ได้นี่ ฉันก็ต้องขออภัยหลายๆ คลิปมื้อนี้ก็บ่ได้มีเนื้อหาสาระอิหยังมากมายดอก ก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่ง แล้วก็มารีวิวของใช้ประจำวันเล็กๆน้อยๆจ้า